Egg cocoa. Yes. Uh, the this one with ice.
ในร้านนะคะก็จะมีมีฝรั่งเต็มเลยไปแล้ว bye
เราต้องพูดไหม
หมายถึงมึงอยากเข้า
มาให้แล้ว
เอาเลย กูกินชิมด้วยเดี๋ยว ดานังที่บอกว่า เจ็ดพัน ก็พอ กูไม่พอคนแรกเลยค่ะ ฮ่าเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยกูหิวข้าว กินอะไร หิวแล้วนี่ รู้ได้ไงว่าเป็นหมูไม่ใช่หมา นี่คือเนื้อหมา เนื้อหมาย่าง โอ้ยเว้ยเฮ้ยมังกรพ่นไฟ เอ้ย นี่คือเบลและเพื่อนร่วมทริปทั้งสี่ของเขา พี่เก๋ ไทม์ เจ และแซน ไปร้านกาแฟร้านที่ก่อนข้ามถนนต้องดูมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ ร้านแรกของวันนะครับ อันนี้ เมนู อ่านไม่ออกสักอันเลย
Uh, that you recommend this one too, right? Cafe.
Uh, this uh, coffee with ice cream.
Oh, with ice cream.
กูกูขอ egg แล้วกัน กูยังอยากลองอยู่
Ah, ice cream with ice cream. Okay, so we're gonna have the egg coffee. One egg coffee, huh? One egg cocoa. Yes. Uh, the this one with ice cream. Yes.
คนครับ
ไม่ครับไม่สมัครสมัครอะไร
นี่คือ egg โกโก้ เราก็เขาบอกให้คน
แล้วก็กินเข้าไปให้หมด
กินเลย อืม เป็นไงบ้าง ไปไหนขอชิมหน่อย เฮ้ย แสดงว่า mission ของเราถือว่าโอเค
เดี๋ยวพี่กินข้าวกินกาแฟ
มันมีกลิ่นไข่ นวลๆ ไม่หวานมากรสชาติดีถือว่า อร่อยกว่าเมื่อวาน
มันเหมือนกินครีมอ่ะ
มัน creamy
อันนี้อร่อย
ใช้ช็อตเอสเปรสโซ่อ่ะ อร่อย เฮ้ยกูว่าเอสเปรสโซ่มันหอมกว่ากาแฟปกติอร่อย
จริงนะช็อกโกแลตได้ไหม
เฮ้ย อยากกินอีกแก้วอ่ะ อยากกินอีกแก้วอ่ะ
ไข่ไข่เหรอ
เออ mission กูเจอแล้ว เจอแล้วร้านกาแฟที่เป็น traditional style แต่อร่อย เจอแล้ว ฮัลโหล และนี่ก็คือกาแฟสไตล์ traditional เวียดนามที่อร่อยที่สุดในทริปในตอนนี้นะคะ ชื่อว่าน้ำ House Cafe เขาอาจจะไม่ได้อ่านว่าน้ำก็ได้แต่เราจะอ่านแบบนั้นนะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร กาแฟใส่ไอติม ชิมหน่อยได้ปะ เขามีหลอดให้ดูดปะ คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ นี่คือเอสเปรสโซ่ใช่ไหม อันนี้คือกาแฟโบราณนะ แต่โอเคนะ not bad
เอสเปรสโซ่มันทำเย็นไม่ได้ป่าวะ
ชื่อใช่ไหม
ใช่
ชื่อเอเชียนมีแค่ประเทศไทย
ใช่ไหมที่
เอเชียนเขาน่าจะเอามาจากกาแฟโบราณแต่ใช้เครื่องแทน ไปต่อกันที่พิซซ่า เราเดินไปกินพิซซ่ากันต่อนะครับ และอันนี้ก็คือ กาแฟเวียดนามที่อร่อย เย่ ว่าไงหมาติงตอง มาติงตองมาติงตองมาติงตอง มาติงตอง ดูดีมีชาติตระกูลรุนสูงมากนะคะ
เตาค่ะ
มีเตา เตา เล่นอะไรดี <laughs> เล่นมุกอะไรดี เตาถ่านสองเตาเลยนะ นี่มัน traditional เวียดนาม ไม่ใช่ นี่มัน traditional ฝรั่งเศส ไม่ใช่ นี่มัน traditional อิตาลี ในร้านนะคะก็จะมีมีฝรั่งเต็มเลยไปแล้ว บาย ว้าว พิซซ่าเตาถ่านออกมาสิครับพ่อหนุ่มครับ รออะไรล่ะครับโอ้ยนี่น่าจะเป็นแบบรสเพสโต้เพสโต้ใดๆใช่ไหมเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันเลยดีกว่านะคะเนี่ย เมื่อกี้เห็นเพสโต้ดูน่ากินดีนะ
ก็ต้องพูดไหม
หมายถึงมึงอยากเข้าคุก
มาให้เรา
เป็นคนคุก
ใจไว้
นี่คือซุป โคคัสและขนมปัง เขาหั่นมาให้ห้าอันแล้วนี่
ผ่านแล้วเหรอ
เออ
เนี่ย มันมันดูไม่มีแบบ grid line มา
ร้านกาแฟที่สองของวันแล้วนะครับเนี่ย ไปสิ เขาจะมากิน Salt Coffee ใช่ไหม มึงเอาเลย กูกินชิมด้วย เดี๋ยวกูไปซื้อกาแฟดำกินละ
ก็โกโก้ big size coffee big size พอไหม
ได้ นมข้นจุกๆไปเลยเพื่อนๆ ฮะ ทำขายใช่ปะ
เอ๊ะ
ซอสโกโก้ โกโก้ธรรมดา มันแบบ Coffee-mate แล้วก็มีเกลือนิดหน่อย เพราะมันคล้ายๆเนี่ย salted caramel อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีอะไรนะ Salt coffee หวานจังวะ หวานและเค็ม และหวานและเค็ม ไม่อร่อยอ่ะ มัทฉะ ชานมมะลิใส่เกลือเล็กๆ ก็ชอบของแปลกก็มาลองดูนะครับ บรรยากาศดี มีคนนั่งอยู่เต็มร้าน มีตาแปะดมยาดมอยู่ตรงนู้นหนึ่งคน มาแล้วกาแฟอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้ชื่อว่า Brewman Specialty Coffee สั่งอเมริกาโน่เย็น เขาบอกว่าเขาใช้เมล็ดโคลัมเบียครับ ซึ่งรสชาติใช้ได้ ไม่มี ไม่มี ไม่มีตังค์ขอ ขอหมอให้หมอจ่ายให้ไปก่อน แต่ว่าต้องหาที่กดเงินแล้วล่ะ
ตอนนี้กูเหลือแค่แปดแสนแล้วล่ะ แต่จะให้มึงกันนะตอนนี้กูเหลือแค่แปดแสนแล้วล่ะ
เป็นไงล่ะ ดานังที่บอกว่าเจ็ดพันก็พอ กูไม่พอคนแรกเลยค่ะ ไม่เกินแต่แค่คิดว่ามันไม่น่าเกินไง
กูอยู่สองหมื่นเนี่ย
แต่เรากินหรูอยู่สบายไวน์ทุกวัน เมื่อวานใครบอกว่าขวดเดียวก็ไม่รู้ แล้วกูรู้ว่าสุดท้ายแม่งสามขวดอะนี่กินไวน์หรือน้ำเปล่าครับอันนี้ใช้ได้ มากินได้ เฮ้ย ราคาดีนะ ถูกกว่าเมื่อวานครึ่งหนึ่งอะอี specialty อะแล้วรสชาติอร่อยกว่าเอาจริงๆพูดตรง
จริงเหรอ
มาเร็วไปกินข้าวกันเร็วหิวแล้ว ได้เวลา มึงมันเดินไปไกลไหมวะ
ซื้อเฉาก๊วยปะล่ะ
โอ้โห ร้านอาหาร เข้าไปดูไหมล่ะ
กิโลละล้าน
กิโลละล้าน แพงจัง แต่ว่าอันนี้ก็คือร้านนะครับ ดูนะหัว โอ้โห เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยกูหิวข้าว เฮ้ย มีโปรตีนแล้ว อุ๊ย ดื่มหรือยังคะวันนี้
เอาเป็นยูทูบเบอร์เหรอทำไมสีผมท็อปมันเปลี่ยน
ไปด้วย ไปด้วยเลยได้ไหมอ่ะ เพราะว่าเงินส่วนตัวก็ไม่มีแล้ว มึงกินทุกอย่างที่ขวางหน้าใช่ไหม ขนมจีนน้ำยา ตาไก่ย่าง ห้าดาว พี่เก๋ พี่เก๋ ซีฟู้ดหนึ่งล้านบาท ฮัลโหล กินอะไร หิวแล้วนี่ หิวแล้วนี่ อุ้ยปาปายาป๊อกป๊อก
หมูให้ดูโอเค
เอาไหมอ่ะ แหนมเนืองไง
Many hours later.
เรียกทีมไหมครับ ทีมผมไปไหนแล้วครับ พี่เก๋
มันมีอันนั้นน่ะดูน่ากินฝั่งโน้นเป็น
รู้ได้ไงว่าเป็นหมูไม่ใช่หมา อันนี้ อันนี้
อันนี้ข้าวต้มที่เรากินเมื่อวาน
วันนะเววันนา
บันอะโอวันวัน
นี่คืออะไรอ่ะ กินกันดีกว่าปลาหมึกย่าง ชิมดีกว่า
เราคิดว่าอาจจะมีอาจจะอาจจะ
ชิมแป๊บ
อาจจะมี thank you party ให้เอ็ม ต้องบวกก็หนึ่งก็มาได้แต่ว่า
ปลาหมึกกรอบอ่ะ
อาจจะ
แปลก
อาจจะมี
กรอบ
บวกได้
ฮะไม่อร่อย เออไปให้มันนี้ นี่คือเนื้อหมา เนื้อหมาย่าง
จริงจังปะเนี่ย
หมูเล่นเนื้อหมู อันนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
หกมือหกมือ
อืมมาแล้วหอยหลอดไอ้หอยแครง
ไข่ดาวผลไม้ป่ะ
Fifteen minutes later.
ไหนใครบอกมังกรพ่นไฟได้ และนี่ก็คือ มังกือแห่งเมืองดานังเป็นมังกือที่ทำให้ประชาชนชาวเวียดนามนับล้านคนมาประชันกันโดย
เชชวน
ไม่ได้นัดหมาย คุณเห็นบนสะพานนั่นไหม นั่นแหละ เจ้ามังกือตัวนี้มันสามารถพ่นน้ำและพ่นไฟได้พร้อมๆกันพ่นสิ ปิ๊ด ปิ๊ด
ไอ้เหี้ยอันนั้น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 เขาเรียกหลัง
ไม่ก็แบบ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
อุ๊ย จากหน้าสีเหลืองนั้นเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ ตาของเขาจากสีเหลืองอำพันกลายเป็นสีชมพู
โอ้
ว้าว
มึงทำมึงทำเด็กตื่นเต้นตามเลยเมื่อกี้
A few moments later.
เออ
<sighs>
เออ
เอ้ยพ่นแล้วเว้ย เฮ้ยมังกรพ่นไฟ เอ้ย
โอ้เจ๋งว่ะ
ว้าว ต้องตื่นเต้นไหม พ่นอีกสิคะลูก พ่นมันออกมา เออ สวย สวย เออ
เนี่ยโลกร้อนเพราะไอ้พวกเนี้ย
carbon emission นะคะ นี่คือควันดำ ก็คือพ่นทีกีที เออพ่นมันออกมา เจ้ามังกรน้อย แค่นี้เองเหรอ เธอหมดแล้วเหรอ หมดแล้วหรือ และตอนนี้มังกรก็พ่นน้ำ โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะหมดแล้ว ได้ดูแค่นี้แหละ อ้าว ปรบมือสิครับรออะไร ว้าว
A few moments later.
ไฮลัม Coffee ล้อเล่นนะคะ นี่คือ Highland Coffee จะไปไหนกันต่อเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวอ่านใจพี่เก๋ออกว่ะ
ทำไม หิวข้าว
หิวเหล้า
หิวเหล้า กินเหล้ากันไหม
ไม่กินเหล้าเลยปะล่ะ
ได้ ที่ไหนอะ Highland Coffee เหรอ
ริมน้ำมาล่ะริมน้ำมาล่ะ
ยังไงเอาน้ำจุ่มลงไปในหน้า
นี่เราอะ
เอาหน้าจุ่มลงไปในน้ำ
เราอะ
Tomorrow, tomorrow for sure.